ฮัลโหล สวัสดีครับ ก็มาพบกับ Devlog ของ Project Mooz นะครับ part ที่ เจ็ด แล้วนะครับ ผมก็วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของระบบ Inventory นะครับ หรือว่ากระเป๋าเก็บของนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของการที่เราสามารถหยิบอาวุธจากกระเป๋าเนี่ยมาใส่ที่ตัวละครได้นะครับ แล้วก็สามารถถอดเก็บใส่กระเป๋าได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ผมก็ได้ทำตัวเอฟเฟกต์ของ Enemy นิดหน่อยนะครับ ที่เวลาเราตีศัตรูเนี่ยแล้วมันจะมีตัวเรืองแสงขึ้นมานะครับทำให้เรารู้ว่าเราตีโดนมันนะครับผม แล้วก็เรื่องของ shortcut ในการเก็บอาวุธนะครับ เป็นคีย์ลัดนั่นเองนะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นเรื่องของ Combat Mode Timer นะครับ ก็คืออตัวนับเวลา Combat Mode นะครับ ที่จะจับเวลานะครับ ว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงของการ Combat อยู่นะครับผม ก็จะไม่สามารถทำกิจกรรมต่างๆ ได้นั่นเอง ถ้าเกิดอยู่ในช่วง Combat นะครับ ก็มาดูอย่างแรกกันเลยนะครับ ระบบกระเป๋านะครับ ระบบกระเป๋าหรือ Inventory เนี่ย ก็สามารถกด I นะครับปุ๊บก็จะมีหน้าต่างกระเป๋าขึ้นมานะครับ ฝั่งขวาเนี่ยคือกระเป๋าของเรานะครับ ส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยคือหน้า Equipment นะครับ ที่จะบอกว่าช่องไหนใส่อะไรบ้างนะครับ อย่างเช่น ช่องใส่ดาบ ใส่หมวก ใส่เกราะอะไรเงี้ยนะครับ ก็ระหว่างที่เรากด I เนี่ย ไม่สามารถขยับกล้องได้นะครับ แล้วก็ไม่สามารถขยับตัวละครได้เช่นกันนะครับ อ่าปิดไปก่อนนะครับ ทีนี้ผมจะลองเก็บไอเทมขึ้นมาดูนะครับ อ่า เก็บมาสองสามชิ้นนะครับ ผมกด I ขึ้นมาปุ๊บ อ่า ไอเทมที่เราเก็บมานะครับ ก็จะอยู่ในกระเป๋านะครับ แล้วก็เราสามารถใช้เมาส์เนี่ยชี้เพื่อดูรายละเอียดของไอเทมได้นะครับ ซึ่งเบื้องหลังเนี่ยมันก็คือตัว button ใน ยู ไอ นะครับผม ที่เวลาเราชี้เนี่ยแล้วก็ค่อยเรียกตัวหน้าต่างรายละเอียดข้อมูลขึ้นมานะครับ แล้วก็ดึงข้อมูลต่างๆในดาบนี้นะครับ มาใช้นั่นเองนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้ผมมีดาบทั้งหมด สาม อันนะครับ ก็จะมี Epic อันนึง มี Rare สองอันนะครับ แล้วก็ Equipment เนี่ยของเราว่างอยู่นะครับ ถ้าเรากดปิดหน้าต่างไปเนี่ย เราไม่สามารถคลิกซ้ายเพื่อโจมตีได้นะครับ ก็จะมีตัว debug บอกนะว่าตัวเนี้ย player ไม่มีอาวุธในมือนะครับผม ก็จะลองใส่อาวุธเข้าไปใน Equipment ดูนะครับ ก็กด I ขึ้นมานะครับ แล้วก็ลองใส่ดาบสักอันหนึ่งครับ อย่างเช่นผมมาใส่ดาบ rare อันหนึ่งครับ ก็กดคลิกขวาที่ดาบ rare ครับปึ๊บ อ่า มันก็จะไปอยู่ที่หน้า Equipment แล้วครับ จะเห็นว่า Inventory เนี่ยมันก็จะมีการลดช่องมาด้วยนะครับ เมื่อกี้ rare นี้มันอยู่ทางด้านขวานะครับ มันก็จะล่นมาอยู่ด้านหน้าแทนนะครับผม ทีนี้ผมลองปิดไปนะครับ แล้วกดคลิกซ้ายดู อ่า ตัวละครก็จะสามารถชักดาบมาได้นะครับ อ่า เราสามารถโจมตีได้ปกตินะครับ เรากดเปิดเป๋านะครับ แล้วคลิกขวานะครับ คลิกขวาที่หน้า Equipment เนี่ย มันก็จะกลับไปนะครับ กลับไปที่กระเป๋าเรานะครับ ซึ่งมันก็จะไปอยู่ท้ายสุดตลอดนะครับ อย่างเช่นผมเอา Epic ไว้ไปใส่นะครับ อ่า ทีนี้ถ้าผมเก็บปุ๊บ มันก็จะกลับมาอยู่ท้ายสุดของแถวแทนนะครับ ประมาณนี้ครับผม ทีนี้ถ้าเราใส่ดาบไปนะครับ อ่ะ เราชักดาบมาปุ๊บ เราโจมตีได้ ก็จะมีตัว timer นะครับ Combat Timer เนี่ยที่คอยนับนะครับว่าเราอยู่ช่วง Combat อยู่นะครับ อ่ะ ตอนนี้มันหมดแล้ว พอหมดปุ๊บมันก็จะเก็บดาบให้นะครับ เราลองชักดาบใหม่ ชึบ อ่ะ มันจะเริ่มที่ ห้า วินะครับ ตอนนี้ผมตั้งไว้ ก็จะบอกว่า status เนี่ยเป็น Combat Flag นะ แล้วก็ Combat Timer เนี่ยเท่านี้ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเราตีเนี่ย เราตีมันก็จะเพิ่มค่านะครับ ก็คือยิ่งเราโจมตีอ่ะ มันก็จะอยู่ใน Combat Timer ไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือเราต้องหยุดโจมตีก่อนนั่นเองนะครับ หรืออยู่นิ่งๆ เพื่อให้ Combat Mode เนี่ยมัน ปิดไปนะครับ แล้วก็เป็นสถานะปกติ ทีนี้พอเวลา Combat Mode เนี่ยผมก็จะไม่สามารถกด I ได้เลยนะครับ กด I ไม่ได้ ก็คือหรือว่าแม้แต่การการกดเก็บไอเทมนะครับ ตาม map ก็จะไม่สามารถเก็บได้เหมือนกันนะครับ ต้องให้ Combat Mode หายไปก่อนถึงเก็บได้นะครับ ทีนี้ถ้าอยากถ้าเราไม่อยากรอ ห้า วิสมมติมันเยอะไปอ่ะ ผมก็ได้ใส่ shortcut key นะครับ ก็คือปุ่มตัว X ปึ๊บ อ่า เห็นไหมครับ เมื่อกี้เป็น สาม แล้วก็กลับมาศูนย์เลย อันนี้คือเป็น shortcut ที่แค่กด X ปึ๊บก็เก็บได้เลยนะครับ อย่างสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของเอฟเฟกของตัว ศัตรูนะครับที่เราโจมตีก็จะมีการเรืองแสงขึ้นนะครับ เวลาเราโจมตีมันนะครับ นี่เวลาเราโจมตีหลายๆตัวเนี่ย เราก็จะ รู้นะครับว่าเราโจมตีตัวไหนบ้างนะครับ อ่า เมื่อกี้ติดสามตัวเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับทำให้เราเห็นภาพแล้วก็เป็นการสื่อสารกับผู้เล่นได้ดีนะครับ ว่าตอนนี้มันโจมตีเป็นยังไงบ้างนะครับ โดนศัตรูหรือเปล่าครับ ครับผมคลิปนี้ก็ เป็น devlog สั้นๆนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาพูดกันถึงเรื่องของระบบ quest เป็นหลักเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมด้วยครับ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมด้วยนะครับ ครับผมก็สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ